สวัสดีครับพบกับร้านยาง%ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้มีเติมมาอีกแล้วครับหนึ่งคันรถนะครับอ่าเติมมาใหม่ๆเลยครับเข้ามาเลือกใช้บริการกันได้นะครับยางยาง%นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าลูกค้าหรือว่าพ่อค้ามาคัดได้ที่ร้านเรานะครับอ่ามาดูยางดีกว่าว่า เยอะขนาดไหน <laughs> อยู่ที่ร้านก็ประมาณ พันห้าร้อยเส้นได้นะตอนนี้ เก็บอย่างเดียว ถ้าอยู่ในตรงนี้ก็จะเป็นยาง คัดเกรดนะครับที่เป็นชุดเป็นชุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า นี่ไง เป็นชุดเป็นชุดนะครับ ก็ มีเกือบทุกรุ่นนะครับอ่าถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้านะครับห้า สี่ สาม แปดครับลานยาง%ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะพิกัดบางทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ หน้าแขวงการทางชลบุรีหรือว่าหน้าขนส่งครับมาที่นี่มาเลือกได้เลยครับเปิดให้คัดทุกวันนะครับอ่าราคาปลีกและส่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเติมอีก ประมาณแปดสิบเส้นนะครับนี่ มาชุดนี้สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการ ลงยางนะครับอ่า ว่าเขาลงกันอย่างไรเอ่ย มาล็อตนี้ก็สวยๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับคัดยาง%ก็มาได้เลยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ พิกัด หลังศูนย์นิสสันแต่มาที่ร้านก่อนได้นะครับ มีให้คัดประมาณพันห้าร้อยเส้นนะครับมาเลย มาเลยมาเลยมีเลยมีเลย ก็โอเคว่าโอเคเลยแหละฮะ ดูเลย มัดดีปะมัดอยู่ในนั้นเชือกมันแก่อยู่ แก่แล้วปะ โอ้ยังมันดึงออกเถอะ
อ้ายยังแบบ
เฮ้ยพดแล้วคือเอามาส่งคำเนี่ย งานหลายบ่
ช่วงนั้นมีงาน
พี่คิดมา
เกี่ยวพี่ร้าน
พี่คิดมาไหม ฮะ ไม่มีเอสเขียว
ไม่มีเกี่ยว
นี่
เนี่ยพอดีผมฟังแล้ว
อ่า มันตามมาอยู่เหรอ
อ๋อพี่ไม่ไม่ไม่น่าจะได้มานี่มั้งเห็นเขาทำอะไรอยู่พี่
ทำไหน
เหมือนเดินเข้าไปห้องพี่หยิบอะไรไม่ได้
<laughs>
ไม่มีเลย
มีแต่ใส่ไอ้คอนเทนเนอร์อะไรไม่รู้
เน็ตไปแก้เชือกช่วยหน่อย มาเลยจ้ะยาง%ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมาคัดเลยร้านยาง มาลงยาง%ฮะ
ไปก็มีเนาะ
ฮะ
ไปก็มีเพิ่น
ใส่
ยาง%
จังว่าล่ะเอาคือว่าติดยางไม้มาให้เส้นหนึ่งสนองอ่ะเขาแถมบ่สนองยางไม้เส้นหนึ่ง กำลังหวานเลยนั่น เงียวหวาน <laughs> กินน้ำตาลมาเนาะ <laughs> อ่ามาเด้อครับเด้อร้านยาง%ครับกำลังลงยางนะครับพิกัดบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ นี่ ดู ดูบรรยากาศการลงยางครับเนี่ยอ่า ก็มาที่นี่เพียบๆแน่นอนนะครับ มาเลย มาเลยมีเลยมีเลยยาง%ครับ ประมาณเรามีประมาณนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เส้นถึงประมาณ สองพัน เส้นนะครับที่นี่มีทั้งชุดมีทั้งเศษนะครับอ่าขอบ สิบสี่ ถึงขอบ ยี่สิบสอง เลยนะครับ สนใจไซส์ไหนก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เพียบๆจริงๆนะครับอ่ามาดูมาดูบรรยากาศครับนี่ลงยางสดๆเลย บรรยากาศร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ตรงนี้เป็นอ่าที่ร้านก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นลานคัดอ่ายาง%นะครับสำหรับพ่อค้าที่สนใจนะครับมามาคัดที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ เยอะจริงๆครับ เยอะจริงๆครับ มาคัดได้เลย ก็ถ้าจะให้ดีก็มาประมาณสักช่วงสี่โมงเย็นนะอากาศถึงจะไม่ร้อนอ่า ทีนี้ยางยางดีนะครับ ยางดีนะครับ ไม่ใช่ยางเสียนะครับ ที่เอามาโยนลงเนี่ยก็คือว่ายางดีตรงนั้น อ่า มันไม่มีที่เก็บนะครับอ๋อก็เข้ามาใช้บริการ ได้นะครับ สนใจตจวเรามีบริการจัดส่งให้นะครับอ่าสั่งเยอะเรามีบริการจัดส่งให้ ถ้าสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับ ก็ดูดูวิธีการลงยางครับนี่ ลงง่ายก็ขึ้นพี่น้อง ถ้าลงนี่ง่ายก็ขึ้นเนาะ ระวังหำนะ <laughs>
สืบพันธุ์มาได้ดิ
อันละเอากองกองไว้แถวนั้นละบ่เป็นหยังดอก บ่ได้มาเลี้ยงจักเทียบ่มี พนักงาน เอามาเทลงเทลงแต่ว่าบ่มีโอกาสมาเลี้ยงเลย เฮ้ยเฮ้ยหำหำหำ <laughs> นั่นนั่นนั่น ไม่เป็นไรเราได้ลูกแล้ว <laughs> แหมดูเขาเป็นไงเขาชำนาญดูนะ ก็ รีวิวไว้อ่าเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจมาก็พิกัดอย่างที่ผมบอกนะครับ ชลบุรีบางทรายนะครับ แถวแถวอ่าขนส่งชลบุรีนะครับ มาไม่ถูกก็จับ จี พี เอส มาร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก้องล้อซิ่งชลบุรีจะพามา หาดูที่ร้านนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับยาง%สวยๆนะครับ อ่าโอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ